โมงที่หนึ่งเราจะมาทบทวนเรื่องเศษส่วนกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง รู้และเข้าใจความหมายของเศษส่วน สอง เขียนและอ่านเศษส่วนตามที่กำหนดให้ได้นั่นเองค่ะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ จากรูปที่เราเห็นนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ จากรูปเลยนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ช่องหรือสี่ส่วนนั่นเองนะคะ ในแต่ละช่องนะคะ หรือในแต่ละส่วนเป็นหนึ่งในสี่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นักเรียนจะเห็นได้ว่าทุกช่องนะคะจะเขียนเศษหนึ่งส่วนสี่หมดเลยนะคะหนึ่งในสี่เราจะเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นักเรียนจะเห็นได้ว่าเราจะมีตัวเลขด้านบนขีดแล้วก็ตัวเลขด้านล่างนะคะ ตัวบนนะคะเราจะเรียกว่าตัวเศษค่ะ ตัวล่างเราจะเรียกว่าตัวส่วนค่ะ ฉะนั้นหนึ่งขีดสี่เราจะอ่านว่าเศษหนึ่งนะคะส่วนสี่คำว่าเศษนะคะแล้วตามด้วยเลขตัวบนนะคะ และส่วนตามด้วยเลขตัวล่างนั่นเองค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะนักเรียน ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีและคำอ่านค่ะ จากรูปนะคะจะเป็นวงกลมแบ่งเป็นเท่ากันนะคะมีทั้งหมดสามช่องนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนทั้งหมดมีทั้งหมดสามช่องเพราะฉะนั้นตัวล่างนะคะเราจะเป็นสามค่ะนักเรียนเพราะมีทั้งหมดสามส่วนนะคะ ทีนี้แต่เขาระบายกี่ส่วนคะ เขาระบายหนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะอ่านว่าเศษนะคะตามด้วยตัวบนก็คือเลขหนึ่งก็เป็นเศษหนึ่งนะคะส่วนตามด้วยเลขข้างล่างก็คือสามก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสามค่ะนักเรียนนะคะอย่าลืมนะคะจำนวนตัวล่างก็คือจำนวนช่องทั้งหมดเลยนะคะต่อไปค่ะตัวอย่างที่สองนะคะเราจะมีทั้งหมดห้าช่องถูกต้องไหมคะและระบายออกเป็นสองช่องเพราะฉะนั้นตัวบนคือสิ่งที่เราระบายนะคะตัวล่างนะคะเลขตัวล่างคือจำนวนช่องทั้งหมดนะคะก็จะเขียนได้ว่าเศษสองส่วนห้านะคะ อ่านว่าเศษสองส่วนห้านะคะ อย่าลืมนะคะตัวเลขด้านบนคือตัวที่เราระบายส่วนตัวล่างคือจำนวนช่องทั้งหมดทั้งระบายและไม่ระบายรวมกันนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเป็นตัวอย่างที่สามนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดกี่ช่องเลย มีทั้งหมดหกช่องนะคะแต่ระบายไปกี่ช่องคะนักเรียนห้าเพราะฉะนั้นตัวบนจะเป็นเลขห้าตัวล่างก็จะเป็นเลขหกเราจะอ่านว่าเศษห้าส่วนหกนะคะ เศษห้าส่วนหกเศษตามด้วยเลขตัวบนก็คือเลขห้านะคะ ส่วนตามด้วยเลขตัวล่างก็คือเลขหกก็เป็นเศษห้าส่วนหกอย่าลืมตัวบนคือสิ่งที่ระบายส่วนเลขตัวล่างคือจำนวนช่อง
ที่เราระบายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่หนึ่งนะคะเด็กๆทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ